โอเค สวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้เป็น Olympus สามสิบห้า EC นะครับ ตัวนี้ EC ตัวเล็กเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็จะมา test การใช้งานเบื้องต้นให้นะครับ ตัวกล้องเนี่ย รุ่นนี้ของพี่เหน่งจะมีตัดท่อทำเป็นตัวแปลงใส่ถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับ ใส่แค่สองก้อนเท่านั้นนะ ฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งจะรองฟอยล์เอาไว้นะครับ อ่ะ ทีนี้ใส่ฝั่งนี้ให้เอาด้านบวกลง เอาด้านลบขึ้น เหมือนกัน ด้านบวกลงลบขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาลงไป เวลาปิดฝาเนี่ย หมุน เกลียวหมุนออกก่อน อ่า แล้วค่อยหมุนเข้านะครับ อ่า ไม่ต้องไปปิดมันแน่นมากนะ ปิดแค่พออยู่นะครับ อ่า แค่นี้เอง กล้องรุ่นนี้ถ้าไม่มีฐานจะใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวกล้องมันเป็นออโต้เนาะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นปรับแบบกะระยะนะครับ ภายในช่องมองก็จะมีเป็นรูป เป็นคนครึ่งตัว คนครึ่งตัว คนเต็มตัวรูปภูเขา ตามระยะที่เราหมุนกะไว้ตรงนี้เนาะ แค่นั้นเอง ตัวกล้องไม่มีอะไรมาก ตรงนี้เป็นล็อกปุ่มชัตเตอร์นะครับ ไม่มี self timer ใดๆ เนาะ เวลาขึ้นฟิล์ม ขึ้นแบบนี้ เวลา test ก่อนใส่ฟิล์มว่าไฟเข้าไม่เข้า พอเราขึ้นฟิล์มเสร็จปุ๊บ เนี่ย เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยไฟไม่เข้า อ่ะ ให้เราหมุนฝาปิดถ่านหรือเช็คให้ขั้วแบตมันชนกันกับตัวฝาปิดนะครับ แล้วลองขึ้นดู อย่าเพิ่งไปใส่ฟิล์ม ไม่ต้องรีบร้อนใส่ฟิล์มนะอ่า อย่างเงี้ย โอเคละ ขึ้นฟิล์ม เห็นไหม แตะชัตเตอร์กดลงไปมันก็จะมีไฟขึ้นนะครับ เนี่ย อ่า เนี่ยให้ให้เราเช็คที่ ตัวฝาปิดก่อนนะครับ แล้วก็ขั้วถ่านตัวฟอยล์อลูมิเนียมฟอยล์เนี่ย มันชนกับตัวฝาปิดหรือเปล่าเนาะ ลองเช็คในตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไป บิดไปขันมันจนแบบ แน่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้ วิธีใช้งานไม่ซับซ้อนเลย กดถ่ายอย่างเดียว ตัวกล้องมันจะวัดแสงอยู่ฝั่งนี้ ถ้าแสงน้อย รูรับแสงก็จะเปิดกว้าง speed ก็จะช้านะครับ เป็นไปตามอัตโนมัติเลยตัวกล้อง ฝาเปิดจะอยู่ฝั่งนี้ ภายในก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ใส่ฟิล์มเข้าไป แล้วก็ลากหัวฟิล์มมาใส่เข้าไปในช่อง แล้วก็หมุนขึ้นฟิล์มกดถ่ายเห็นไหม อืม อ่าถ้าปิดวัดแสงเข้าไปอีก มันก็จะยิ่งช้าลงเลย เห็นไหม อ่า speed มันจะตามค่าแสง ปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะมันจะมีวัดแสงแล้วก็จะเป็นเข็ม แล้วก็จะมีตัวคั่น speed ตัวคั่นรูรับแสงไว้อยู่เนาะ มันจะเป็นระบบไฟฟ้านะ ก็จะมีตัวไฟฟ้าอยู่ภายใน นะครับ ช่องมอง รุ่นพวกนี้มันกว้างมากๆ แล้วก็มองได้เคลียร์มากๆนะครับ การใช้งานคร่าวๆเนาะ ไม่มีอะไรซับซ้อน สามสิบห้า อี ซี กับ อี ซี ทู แตกต่างกันตรงไหน เอาจริงๆแล้วถ้ามองภายนอกมันจะต่างกันแค่โลโก้ด้านหน้าแค่นั้น นะครับ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบระบบภายใน อี ซี ทู ไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับ ระบบกลไกใช้เหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง ต่างกันที่โลโก้แค่นั้นเอง อืม อ่ะ ปรับ ไอ เอส โอ ให้หมุนตัว dial ตัวเฟืองเล็กๆ ตรงเนี้ย แล้วก็จะมี ไอ เอส โอ บอกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลขนับฟิล์มเนาะ ตัวนี้ไม่ไม่ใช่ half frame นะ อ่า ประมาณนี้ครับ การใช้งานง่ายๆ คร่าวๆ ใส่แบตเตอรี่เช็คก่อนที่จะใส่ฟิล์มว่าไฟเข้าปกติ พอไฟเข้าปกติเราค่อยใส่ฟิล์มเหมือนกล้องทั่วไป ใส่ฟิล์มเวลาขึ้น ขึ้นฟิล์มแล้วกดถ่ายใช้งานไปเรื่อยๆ พอถ่ายหมดม้วนกดกอฟิล์มฝั่งนี้ กดลงไปให้จมแล้วก็ยกก้านกอเนี้ยขึ้นมา แล้วก็หมุน อ่า แล้วก็เปิดฝาเอาฟิล์มออก นะครับ แล้วก็ขึ้น ฟิล์มอีกทีนึง มันก็จะดีดกลับลงมา ประมาณนี้ เนาะ อันนี้คือใช้งานคร่าวๆเลย นะครับ อ่ะ